สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เข้าครัวค่ะ รู้สึกหิวมากเลยนะคะ ก็บอกแฟนว่าจะกินอะไรดีนะ เปิดไปเจอพริกแกงส้มนะคะ เราก็จัดเลยค่ะ วันนี้ทำแกงส้มค่ะ หม้อใหญ่ๆเลยนะคะ แทบไม่ใช่หม้อค่ะ เราจะใช้เป็นกระทะใบใหญ่ อันดับแรกเราก็เอาปลานิลนะคะ 2 ตัวไปต้มก่อนนะคะ ให้เปื่อยเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเอาปลานิลนะคะ มาแกะก้าง เพื่อที่จะไปตำกับพริกแกงส้มของเรานะคะ ส่วนพริกแกงส้มของเรานะคะ เราก็ไม่ได้ ตำเองนะคะ คัดสรรเอง เราก็ซื้อมาจากตลาดค่ะ เพราะว่า ตลาดของเรานะคะ มีร้านเจ้าประจำอยู่ พริกแกงเขาคือแบบว่าเครื่องแน่นมากนะคะ อันนี้เราก็นั่งแกะค่ะ ก็จะเป็นคุณแฟนของเรานะคะ นั่งแกะปลาไปแล้วก็ตำพริกแกงไปนะคะ ก็จะชิลๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ที่ไม่ชิลคืออะไรรู้ไหมคะ ก้างค่ะ ก้างคือเยอะมาก ตำไปตำมาก็เจอก้าง ก็ต้องหยิบออกค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ตำให้เข้าๆกันเลยค่ะ ก็จะ อร่อยมาก แล้วก็เวลาทานนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามีเนื้อปลาผสมอยู่นะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ตำให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้บอกเลยนะคะว่าแสบมือมากๆเลย แล้วก็ต้องควรระวังเล็กน้อยนะคะ ตำไปได้เลยค่ะ เราไม่ต้องแสบนะคะ เพราะว่าคุณแฟนเราแสบแทนค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ น้ำแกงส้มก็จะรู้สึกว่ามีเนื้อปลาปนอยู่นะคะ ก็จะไม่ใสมากมายนะคะ พอเข้ากันแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือเม็ดไปค่ะ ช่วยเพิ่มความเค็มนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงของเราลงไปค่ะ ที่เราตำเมื่อกี้ค่ะ ค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ เห็นไหมคะ น้ำคือแบบเต็มไปด้วยเนื้อปลา ทีนี้เราก็ปรุงรสค่ะ ใส่ผงอร่อยไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยรสดีหมูค่ะ เพิ่มรสชาตินะคะ ให้แกงส้มของเรานิดนึง คนๆค่ะ พอให้รสชาติเข้ากันนะคะ ทีนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ด้วย ปลาดุกค่ะ วันนี้เราไม่เน้นเนื้อปลานะคะ เพราะว่าแกงส้มของเรานะคะ เต็มไปด้วยผักต่างๆ นานาชนิดมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้ง มะละกอ กวางตุ้ง แล้วก็พวกแตงโมอ่อนอีกนะคะ อันนี้ก็จะปรุงด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกคือแบบเปรี้ยวมากๆ แม่ไปเอามาจากนครนายกนะคะ แม่ใหญ่เขา ไปเก็บมาจากไหนไม่รู้นะคะ คือแบบเปรี้ยวมากๆ ทีนี้ขั้นตอนการใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ก็ต้องค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็ชิมรสชาติตามใจชอบนะคะ เพราะว่าความเปรี้ยวของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ รวมถึงรสชาติความเค็มด้วยค่ะ นะคะ วัตถุดิบการปรุงนะคะ หรือเครื่องปรุงน้อยมากเลยค่ะ การทำแกงส้มนะคะ แล้วก็ปรุงน้ำปลาไปนิดนึงค่ะ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่เค็มนะคะ อันนี้ใส่มะละกอของเราค่ะ เราก็ไม่ได้เฉือนเองนะคะ ตลาดนะคะ เขามีเฉือนให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใส่มะละกอไปก่อนนะคะ เพราะว่ามะละกอนะคะ จะสุกช้ามากเลยกว่าผักอื่นๆ แล้วก็ตามด้วยแตงโมอ่อนของเราค่ะ อันนี้ซื้อมานะคะ แล้วเราก็มาหั่นเองค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักบุ้งอ่อนของเราค่ะ แล้วก็ตามด้วยกวางตุ้งนะคะ ผักกวางตุ้งของเรา เห็นไหมคะ แทบจะเป็นแบบแกงส้มผักรวมแล้วค่ะ แทบจะไม่เห็นเนื้อปลาเลย ทีนี้นะคะ เราก็คนๆนะคะ ให้ผักนะคะ สลดนะคะ แล้วก็ค่อยๆสุกค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามะละกอนะคะ จะเป็นผักที่สุกช้าที่สุดเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปพร้อมเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มนะคะ ปลาช่อน ขอตัวไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ